Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
การล้างแค้นตื่นขึ้นแล้ว เอ้าด่านนี้ผมผมยังเล่นไม่จบเหรอ โอ้ตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย ตั้งแต่สมัยยุคเล่นแรกๆมั้งเนี่ย ไอ้ด่านนี้มันแจกอะไร อ๋อ แจกร่างจริงแมวว่าวโอเค แสดงว่าตอนนั้นผมได้แล้วผมเลิกเล่นเลย อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเล่นให้จบครับ จะได้อาหารแมวสามสิบกระป๋องด้วยนะ ไปะลุยเดี๋ยวก่อน ขอจัดทับแป๊บหนึ่ง มันมีตัวตีเวฟอะ แต่มันน่าจะเล่นง่ายแหละ เพราะว่าครั้งที่แล้วเรายังเล่นผ่านมาเลยนะ สมัยนั้นยังเล่นยังเล่นเกมนี้ไม่เป็นด้วยนะ ที่แบบชนะไป อ่ะโอเค เดี๋ยวลองดูครับ เล่นให้มันจบๆไปจะได้เคลียร์ไปเลยทีละด่านทีละด่านเนาะ จะได้ไปลุยตำนานเขียวกับเขาสักที ไป ไม่จำเป็นต้องสาปแช่งวงเล็บบ้าคลั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปลี่ยนป้อมปืน เอาปืน บาศักดิ์สิทธิ์มาก็ทำอะไรไม่ได้นะ มันใช้ในการจัดการซอมบี้ไง อันนี้มันไม่มีซอมบี้ โอเคป้าลุย ปรับความเร็ว หนึ่งจุดสาม นะครับ มาแล้ว แมวว่าว แมวว่าวรู้สึกจะโจมตีไกลด้วยมั้งนะ อื้อหือ คือเอา เอาว่าวฟาดหัว แต่มันเป็นด่านแบบสำหรับมือใหม่อ่ะ ผมว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น เอาแมวธรรมดามาสู้ก็น่าจะชนะได้ อย่างที่บอกครับเรามาเก็บด่านเก่าๆที่ยังไม่ชนะ แต่มันก็ยังมีด่านเก่าๆที่ผมยังไม่ชนะ อีกเยอะนะ ที่ยังไม่สามารถชนะได้จริงๆนะ อย่างด่านที่มันมีบันบันเอเลี่ยน เอเลี่ยนที่มันเป็นมีหางลากคล้ายๆกับ คิวกอสในเกม อาร์ วี อ่ะ อันนั้นก็ยังชนะไม่ได้ ทีโนบีก็ยังชนะไม่ได้เลยประมาณนั้น ค่อยๆเล่นไปครับ ชนะเรียบร้อย จบเกม เคลียร์ไปทีละด่านเนาะ โอเค